สาวสวยแห่งเมืองท่าแขกครับ พากินข้าวอยู่ทุ่งนาพี่น้องที่บ้านทองนายอครับ ครับพี่น้องเขาจะแกงหน่อไม้ใส่ ปลาสะเงี้ยงและก็ปลาเสื่อมครับ
ปลาเสื่อมพอดีแซ่บ
โดย ผักใส่แกงหน่อไม้ น้องแป้งจะแกงหน่อไม้แล้วครับน้ำยานางครับใส่ข้าวเบือครับ
แล้วก็
จะแซ่บเนาะคือเข้มข้นเนาะ
โอ้แซ่บคือคนนี่แหละ
แล้ว
<laughs> พวกคนแก่กับหู
มันนัวบ่
เออพวกคนแก่กับหูว่าแซ่บแบบไหน
แบ่งกันกินพี่น้องหาร4หาร5พอแล้วตองเดียว
เอาพอนี้
ปลาแดกแซ่บพี่น้อง
มันไปนี่
ปลาแดกแกงใส่หน่อไม้ ปลาแดกแกง
ค่าดอง50 ล้าน
ค่าดอก50 ล้านงู50ตัว ผ่อนจ่าย3 ปีวะ
บ่ให้ผ่อนได้
ตั้งไว้ผ่อนเนาะ
คำ3 บาท
เส้นก็บ่ได้เนาะบัดนี้
เส้นบ่ได้ เส้นแล้วมันสิผิดวิธี
เฮ็ดได้ละ
ปิ้งปลาตำมะฮุ่งแกงหน่อไม้ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเมนูอาหารแซ่บบ้านๆทุ่งนาน้องแป้งสาวเมืองท่าแขกครับ
แซ่บ
แซ่บนะ
แม่นแซ่บคือคนปิ้งอยู่นะ
เปิดแล้วพี่น้อง
เหมือนกันปิ้ง มากินข้าวนำกันเด้อฝีมือข่อยมีแต่แนวแซ่บๆน้องแป้ง
ปิ้งปลาแซ่บพี่น้องปิ้งปลาสดๆเลยครับพี่น้องปลาถึงมอง
เนี่ยปลาสดๆเลยทำมันยังดีอยู่
คนเห็ดดีสดกว่าคนเห็ดเลย
สดแล้วนะ
สดเนาะ
ทั้งสดทั้งสด
แซ่บเลยแกงหน่อไม้แซ่บ
โอเค
แซ่บนัว
อืม
กลมกล่อมเลยแหละ
นัวเป็นนัวไปเขินกระปุก
คำพ่อหาใช้แต่มะฮุ่งบ่มีเนาะมดตองพี่น้อง
อืม ปิ้งปลากับตำบักหุ่ง แซ่บ
แบบเพื่อนๆไปกินมกกระแดกนะเจ้าเนาะ
มันอ่อนแล้วจ้ะ
แซ่บหลายพี่น้อง
นั่นเด้ออันตำบักหุ่งนี่เด้อ
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน ร่วมสุขร่วมทุกข์ผูกพันช่วยสู้กันเหมือนอ้ายและน้อง บัดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวังทองบ่เคยลืมญาติพี่น้อง และทุ่งท้องนาเคยอยู่ ถึงอยู่เวียงวังฟังเพลงสากล บ่ลืมความยากความจน คิดถึงคนที่เคยเคียงคู่